บทที่10บ,บทสวนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสูตรต่างเอกังสมัยยังพระขวาสังเคสุวิหาะติกับปิลาวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขุสังเคนาสติเงิงปัญจมตเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิ ทัศหิจะโลกาธาตหิเทวตาเยผุเยนาสันิปติตาหนติพระกวันตังทัศนายาพิคุสังฆะอัตโขจะตุนังสุทาวาคะกายิกานังเทวนางเอตัดทาโหสีอยังโขพระควาสักเกสุวิหารติกับปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหตาพิคุสังเคนะสัตทิงบรญจัมเตหิพิคุสัเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกาทาตูหิเทวตาเยผุเยนาสันิปติตาหนติพระกวันตังทัศนายาพิคุสังฆะ ยานูณะมยามปิเยนะพระควาเตนุปัสสังกะเมยามะอุปสังกัรมิตวาพะควาตสันติเกปัจจิตเกขาถาภาเสยยาติอัดโคตาเทวตาเสยยาถาปินามาพลาวาปุริโสสมิตังวาพาหัางภาษาเิยยะภาษาิตังวาพาหัางสมมิเชยยะเอวเมวาสุทธาวาเสสุเอเว เทเวสุอันตระหิตาปะควาโตปุตโตปุตตระหังสุอตโคตาทเทว,วตาปะควันตังอภิวาทเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกาเทว,วตาปะควาโตสันติเกอิกมังขาทางอภาสิสมหาสไโยปะวันสมิงทเทว,วกายาสมาคตาอาคะตัมมหาอิมังธรรมมาสมยังท,งทักตาเยวะอปราชิตะสังคันติอตโคอปราเทวตาปะควาโตสันติเกอีตังอิมังขาทางอภาสิ จันตะพิโวสมาธาหังสุจิตตังอัตโนอชุกะมังกังสุสาระถีวะเนตานิคะเฮตวะอินทริยานิรักขันติปนิตาติอตดขวะอปะราเทวดาภควะโตสัตติเกอีิมังขาทางอภาสิเชตวาขี่รังเชตวะปะรีคัง อินทักขีรังโอหัจจะม้เนชาเตจรันติสุทาวิมาราจขุมตาสุธันตาสุสูนัทติอัตโขอปาราเทวตาพระวโตสันติเกอิมังขาทังภาษีเยเกจิตพุทังสรนาคตาเสนาเตชะมิสังกิสันติอปายาภูมิงปหายะมนุสังเทวเทเทหัง เทวะกายังปาริปูเรสันติติอัตโขภควาภิขูอมันเตสิเยปุเยนะพิขเวทัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปตตาผนติตถาคตังทัศนายาภิขูสังฆะอัเยปิเตพิขเวอเหสุงอติตัมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตังภควันตานังเอตัปรัมมาเยวะเทวตาสันนิปตตาอเหสุงเจยยาถาปิไมหังเอตระหิอัเยปิเตพิขเวภวิสันติ อนาคตามัทานาอรหันโตสัมมาสมัมพุทธาเตสัมปิตภวันตานังอิตปรามายวะเทวตาสันิปฏิตาภวิสันติเสยยถาปิมายหังอตาไรหิอาจิคิสสมีพิกเวเทวกายานังนามามิกิตยเสมีพิขเวเทวกายานังนามามิเตเทศิษส,สามีพิขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสตุกลงมนัมนสสิทกิโกโรท่าภาศิษสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิขุภควะโตปจโจสสูง พระวาเตถาเอตถาโอจั <c oughs> สิโลกะมนุกัสมิยถาภุมมาตคัสตายเยสิตาคริกคริพรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสารีนาอบโลภสังหาพระสาธิสัมพุโนโอทัตมณะสาสุทธาวิปัสสนมณนา,นาวิลา เผยโยปจัสมาเตยัตตะวะวเนกเปลาวัฒเวตัตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศศาสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิโควเตจัตปะมะกรุงสุตตวาพุทธศาสตศาสนาเตสัมปาตุระหูยานังเอามันะอะมะสุนุสานะทัศนังอะเปเกสตามัทขุงสหัสสังอัฏฐ์สตริง สตังเอเกสหาสาัสานสังอมนุสานมัทสงอเปเกนันตมัทขุงสิสาสภาผูดาอหุงตันจัศพังอภิญญายาวะววิคิตาวานาจคุมาตโตอมันตย,สะสะสะะยิสัทธาสะสาวเกสเสนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิโวโยเยวหังกิจยิสามิคีราหิอนุปุโสะสัตตะ สหัสสาวยขาภูมิมากะปิลาวัฒนาอิต,ติมันโตชุนะตสสิมันโตนะมโตยาสสสนุมธรรมนาภิการมุมิคุนังสมิติงว่นังชัสหัสสาเหมาวตายาขานะันตะเวโนอิติมันโตชุติมนะันโตนะมนโตยาสสสนุ <c oughs> โมทมนาพิกามุพิคุนางสมิติงวะนังสตาราคิราติสหัสสายักขนานาตาวนโนอิทิมันโตชุดิมันโตนามวโตยัสสานโนโมธมนาพิกามุพิคุนางสมิติงวะนังปิเจเตโสระสะสหัสสายัขานานาตาวนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตนังโตยัสสานโนโมธมนาพิกามุพิคุนางสมิติงวะนังเวสามิตาปัจัสตายัขานานาตาวนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตนังามวโตยัสสานโนโมธมนาพิกามุพิคุนางสมิติงวะนังกุมพิโรราชค้าฮีโกสเวปุรสะนิเวสนัง พิโยนางสตัดสหัสสังยาขานางปิรุปาสติกุมพิโรราชคะฮิโกโสประกาศสมิติงว่านางปุริมันจัติสังราชาทตารโตตทสปัสสติคันนพนางอธิปติมหาราชายาจัสิโสปุตตปิตัสสะพระโวอินธนามามาภลาอิทิมมันโตชติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมทวนาพิกานงพี่ขุนัางสมิติงว่านางทักินันจัติสังราชาวิรุณโหตปสปัสติกุมพันนางอธิปติมหาราชายาจัสิโสปุตตปิตัสสะพระโวอินธนามาหาพลา อิทิมันโตชุดติมันโตนางวันโตยัสสชินโนมุธรรมนาภิกรรมุมพิขูนางสมิติงวนังปัจฉิมันจัตที่สังราชากุเวรูปโคปราสาสตินาขานางธิปติมหาราชายะสสชิโสพุทธปิฏฐะสาววนธนมามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนางวันโตยัสสชินโนมุธรรมนาภิกรรมุมพิขูนางสมิติงวนังอุตรันจัตที่สังราชากุเวรูตัปปาสาสติกุยักขานางธิปติมหาราชายะสสชิโสพุทธปิฏฐะสาววนธนมามหาพลา อิทิมันโตชดติมันโตนางตัวยาสาัสเซโนมุทัมมนาพิการมุมวิคูนางสมิติงวานังปูริมะที่สังทัตตารโถปาคิเนนักวิรูปโคปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวรุตรังอเจสังจัตโตโรเตมหาราชาจะสมันตาจัตุโรทิสาทัทละมานาอัทังสุวันเนกเปิลาวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูเวจานิกาสตากุเวนทุ เวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหาจันโนกามาเสธโถจักกินุมันทุนิมันทูจักปะนาทุโอปะมัญโยจักเวทเทวสูโตจักมาตลิจิตตเสโนจักจักคันทผลนโรราชาชนโนสโป อาคูปัญจสศิขโขเจวะติมพโรสุริยวัชสาเอเตจเนจราชาโนคันดาภาสหาราชพิโมทมนานาภิกฆมุภิขูนางสมิติงวณังอถาคูนาภาษานาคารเวสาลาสหตัชกาลัมภรัสตราอาคูปา,คา,ายาสศหยติภิยามุนาทตารถาจะอาคูเทาวยายาสเชโนทัสเ,เตเตชะทายะ,ทะ,ทะ,ทะปายาคา กัมพลัสตาราอาคูปายคาสหายติพิยมุนนาทตาลฐาจะอาคูนาคายาสิโนเอราวันนมหานาโกโสปาขาสมิติงวนังเยนะคาราเชสาสาวฮารันติทิพาธิชาจากักปกคิวิสุทธะาจาักขูเวหายาสาเตาว,เตวนมชัชปัตตาตราสุปันนาอิติเกศนามังอภยันตธา,านาคาราชานามาสิสุปนันนาโตไขามามากาสิพุทโธสาหาหิวาจาหิวะหะยันตานาคาสุปันนาสารนมังคังสุพุทธัง ชิตาวชิราหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสะวเสตเติทิมัโตเดสิโนกาลากัญชามหาพิสมาอสุราเทนะคะเอกษาเวปาจิตติสุจิตติจักปะหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริบุตานังสะเพวเวโรจานามกาสันนิตวาปริงเสนังราหุพัทธมุปปะขมุงสมโยธานิทันเตภิคูนังสมิติงวนัง อาโปจัตเทวาปทวีจัตเตโชวายุตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมโจยัสสัสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัเสตชะนัทธากายาสัพเพนะนตะวนิโนอิทิมัโตชุติมันโตนะมิโตยัสสิโนบุฒมนาพิฆามุงพิขุนางสมิติงวนังเวณทูจัตเทวาสหะลีจัตอสมาจัตทุเวยมะจันตสุปนิสาเทวาจันธมาคุปราคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุรสุริยมาคุปราคิตานคัตตานิปุราคิตวาอาคุมันทะ วันธาวราหกกาวสุนังวสโวเศธโถสักโกปาขาบุรินโตท,ทาเสเตท,ทัธา,า,ากายาสัพเพนะนาตะวนิโน,โนโอ,อิทิมโตชุติมันโตนางตัวยะสัสิโนโมทาัมานาพิกามุมพิคุนางสมิติงวะนางอาถาคูสาภูเทวาชละมัคีสิขาริวะอดิตกาจารชาจา่าอุม,มาภูพา นิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนท่าเศติทัากายาสเพนนตะวนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตน้ำตัวยาสิโนโมธมนาภิกขมุปปิคุนังสมิติงวะนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตตมากิขาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฐาคูฮารโยเทวะเยจจโลหิตะวาชิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวะยัสสัสิโนทัเสเตจัตระทากายาสัพเพนันตะวันโนอิกทิมโตชุดิมันโต,ต,น,ตน้องตัตยัสสัสิโนวทมามนาพิกามุพิคุนังสมิติงวนังสุก,กาการุมหาอรุณาอาคูเว е คานาสาสหาอวัฏตะคยะหาปโมกขาอาคูเทวะวิจคนาสทามัตตาหารักชามิสกาจายัสสัสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสา พระวิสติทัศเสรษฐะทัตถากายาสัพเพนะนตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตนัมันโตยัสัชิโนโมทมานาพิการมุลพิขุนังสมิติงวะนังเคมิยาตุสิตายามากัฏกาจายสัชิโนลัมพิตะพระลัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจารสวานิมาติโนอาคูอาถาคุปารนิมิตาทัศเสรษฐะทัตถากายาสัพเพนะนตะวนิโนอิทิมตุจติมันโตนัมันโตยัสัชิโนโมทมานาพิการมุลพิขุนังสมิติงวะนังสัทเถรเทวานิกายาสัพเพนะนตะวนิโน นามันวะเยนะคันชุมเยจันเยจติสาสหาปะปวุทตชาติมกีลังโอคะตินมะมนาสวังทักเขคโมขัตาราังอนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมาประมะโตจะปุตตะอิทิมาโตสหสันนังกุมาโรโอติโสจะโสปาขะสมิติงวนังสหัสสะพ,พระมะโรกานังมหาพระมาวทิติตติอุปป,ปนโนจุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเศรษฐิสระอาคูปเจเก,กาวะสวัตติโนเตสันจามชัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตสับ เตจัดสัพเพ,พิกันเตสินเทเทเวสพรม,มกเกมาราเสนาภิกามิปะสะักกันหะส,สะมันทียังเอตคา,านาถะพันธะาราเคนะพันธามัถโวสมันตาปาริวาเรทะมาโวโมจิถะโกจิตนางอิติตถะมหาเสนกันหาเสนางอเปศยิปานินาตละมหาหัดจะสรังกตวานะเพระวังยงถาปุสโกเมโขธ <c oughs> นยันโตวสวิชุโกตถาโสปัจทาวติสังกุโทอสยังวเสสัตตจั ตันจ่สพางพิญญายะวะวกิตวานะจักุมาตโตอมันตัยสัทธาสาวเกศเนะเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตจะอัตปะมากรุงสุตตะวัุตสะศาสนงวีตราเคหิปักกมุงนะเนสังโรมปีชยงสเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสัิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสตาติ